แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
อืมครับ
บีบเนื้อให้ดู โอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมือนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ตำเหลาทะเลค่ะ
ตำเหลาทะเลเลยพี่น้อง
เหลาเหลาทะเลมีเสียงกับปุ่นห้อง
ครับเออพี่น้อง
ครกง่ายๆจ้าพี่น้องจ๋าโอ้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 
โอ้ เห็นปะ
กระเด็นกระดอน
กระเด็นวะ
มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้ะ เอา
เออนี่ก็บ่อยากลงด้วย
แคบหมูก็มี
ทำมองก็มีพี่น้อง
สวดจัดฟาดบึ้นคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ไป มาเด้อครับพี่น้องครับกินน้ำกันครับ
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ไปเลยปู ปูเนื้อเด้อค่ะอันนี้พี่น้องจ้ะ
ใส่นี่
อ๋อ
ฮะกระดองมันเลยอันนี้ มันปูพี่น้องครับ
อืม
อื้อหือ
หวาน ปูนี่ เบียร์ซื้อมาตอนแบบสดๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เอามาฟีดไว้ ปูเนื้อ ปู
ขึ้นครับ ลุย
ถ้าสดๆแล้วฟีดไว้แล้วกินดิบอ่ะเนื้อจะหวานเหมือนเดิมนะคะทุกคน อืม
โอ้ยโทษทีโทษที
เย็นเข้าตา
โทษทีครับ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นจ้ะ เส้นข้าวปุ้น
อืม อืมครับ
หืม
ครับเนาะ
หืม เราอยากกินน้ำ
อืม ครับ
ปู
อืม เนื้อพี่น้องเต็มเลย หวาน
บีบเนื้อให้ดู โอ้ <laughs>
อืม หวานพี่น้องเนื้อปูสด อืม อืมมันดีเลย เป็นเนาะ
หืม
มันตัวนี้เป็นเนาะ <laughs> เนื้อเน้นๆเลยพี่น้องปู อืม
เอามีมันทั้งสองตัวเลยเหรอ
แม่น
มันไปใส่หรอ ถ้าเนื้อมันหวานเนี่ยอยากเล่มเห็นเบิร์ดเลยตัวพี่น้องจ้า
แต่ว่า ผู้เฒ่าบอกกินปู
มันกินยาก
เจ้า กินยากเขาเจ้าว่า
แต่คนจีนชอบเลยอ้วน
ทำอาหารเนาะ
เพื่อนมากินเนี่ยแต่ว่าต้องเป็นแบบแกะให้เขานะ
โอ้ผู้ใดก็กินเนาะแนวนั้น
<laughs>
<laughs> พี่น้องเนาะ ผู้ใดกินแน่กินง่ายๆเนาะ
เป็นข้าวปุ้น เป็นข้าวปุ้นเนาะ สวยงามงามอ่อนเลยสวยอยู่
อืม
กุ้ง
แซ่บหรือหิว
ตัวใหญ่พอดีคำ อืมหายเหรอ
คือไม่เอาใจ
อืม
ว่าอยู่ครับ
กำปู
ที่จริงผักนี่มันมีรสเผ็ดนะ
หืม
อะไรเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ย
อืม มีรสเผ็ดนะ
เหรอ
กระบอกผลเศร้าเนี่ยเขากันดีดีดอก
โอ้ย กล้ามปู ทุกคนดู อันใหญ่ๆ หวาน ทำเดี๋ยวจะบอกว่า ทำเป็นปูเย็นราดซีฟู้ดนะอร่อยมาก
อืม
แต่ก่อนที่ร้านทำขายเนาะอ้วนเนาะ
อืม
ขายดีแห้ง แบบว่าฟีนให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอามาราดซีฟู้ดเย็นๆโอ้โหสุดยอดเขาเรียกว่าปูเย็น ไข่ปู ไม่ใช่มันปู อืม
อืม
เนี่ยเป็นดุ่นเป็นดุ่นด้วย
ครับ อืม สด
หวานมาก ซื้อมานานแล้วเนาะอ้วนเนาะ ไม่ได้กินยักษ์เลย
อืม
มันจะเป็นเดือนหรอวะ ฮะเป็นยัง จ้ะ แซ่บเวอร์ <laughs> มีคนบอกว่า ทำไมนี้พี่ผู้หญิงพูดมากจัง
มันก็แล้วแต่มื้อดอกเนาะ
แต่ก่อน แต่ก่อนตอนทำคลิปใหม่ๆ มากินทำไม ทำไมไม่พูด <laughs> ทำไมไม่พูด
<laughs>
กินอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลย ห่วงกินเหรอผมว่า แต่ก่อนเนี่ย พอบอกว่า ทำไมเดี๋ยวนี้พูดมากเลยฮะ <laughs>
โอ้เผ็ดจัดจัด
ป๊าป๊าตอบคอมเมนต์ไหมวะ ป๊าตอบว่าไง
หัวเราะ
ยิ้ม
ยิ้มยกมือไหว้เพิ่นแล้ว
<laughs> ยิ้มอ่ะ ยิ้มยกมือไหว เบียร์เห็นอยู่เห็นคอมเมนต์อยู่
บ่โต้ตอบเพิ่นดอก
ไม่ ไม่ซีเรียส แต่ว่าแบบประมาณว่า พอกินอย่างเดียวก็ว่าตะกะแล้วนะ
อืม ไม่โต้ตอบเพิ่นเพราะว่าหยัง เพิ่นบ่ได้รู้จักเราดี ไม่
ไม่เขาอาจจะแค่ถามเฉยๆก็ได้
ไม่ฟังไม่แปลกที่เพิ่นจะพูดไปคนเราน่ะถ้าไม่รู้จักนู่นนี่นั่นบางคนก็พูดไปเขาอ่านทุกคนมีความคิดไงวันถูกไหม
อืม
ตาเพิ่นเห็นเพิ่นคิดเอาเพิ่นก็ว่าเออ คือเว้าหลายแท้อืมแม่นบ่ล่ะ แต่ ถ้าคนที่รู้จักนิสัยเราอยู่แล้วคือจั่งบ้านเรานี่เว้าเรานี่เออ เป็นแต่ว่าคืนอยู่แม่นบ่ล่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่อันนั้นก็บ่เพิ่นเพิ่นบ่แปลกเพิ่นบ่ผิด
ไม่ได้ว่าเขาผิด
อืม
แค่บอกว่า เขาถามมา
อืม
เขาถามเฉยๆไงไม่ได้ว่าอะไรไง
จังว่า จังว่าแบบนี้เอ้า อ้อ กินหยังคือกินจนตาเหลือก ก็เพิ่นบ่รู้ว่าป๊าเป็นไทรอยด์ไงเพิ่นบ่รู้จัก
<laughs>
เออเพิ่นบ่รู้จักว่าป๊าเป็นโรคป๊าก็บ่ได้ว่าเพิ่นอ่าก็มีแต่หัวเราะยิ้มเออถ้าเพิ่นถามว่าเป็นเป็นโรคไทรอยด์หรือเปล่าคะเอออันนั้นสิว่าครับผมแม่นประมาณนั้นถ้าเพิ่นบ่รู้จักก็ ยกมือไหว้ยิ้มใส่แค่นั้นล่ะ หน้าที่คือหน้าที่ของผมกับเบียร์เป็นแบบนั้นพี่ อีหลีพี่น้อง บ่ว่ากันบ่โต้ตอบครับพี่น้องบ่ว่าดอก คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดอืม แต่ว่าอั่นคนที่ว่า ว่าผมนั่นว่า ว่าคำบ่สุภาพนะบักนั่นบักนี่นะพี่น้องนั่นล่ะ บ่หาตัวบ่พ้อจักเทื่อ อยู่ไกลกันนี่ล่ะ <laughs> อันอยู่ไกลกันก็พอได้คุยกันอยู่
คุยกันหยัง
ย้านบ่เว้ากันอยู่
<laughs> คุยพร้อมมาเลยนี่
อืมคุยกันเหรอ
ป๊าดแบบแสบเลย ป๊าดแบบปูแบบเป็น
อืม
แบบว่าอย่างวะ เป็นเป็น เป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นจุนโอ้ย ทุกคนดู
เพิ่นสนใจแต่ปูเนี่ย
อุ้ย
ผักเพิ่นบ่กินมื้อนี้
โอ้ใช่ว่ะ
เพิ่นสนใจแต่ปู
สนใจแต่ปูแท้แต่ปูเลยอ่ะ อือหือ อร่อยอ่ะ
ดองน้ำดองน้ำปลาแซ่บ
เนื้อแน่นมาก อืม
บางคนก็ดองน้ำปลาบางคนก็บ่ดอง
เนื้อแน่นอู้ป๊าป๊าไม่ได้ทุบอันนี้มาให้ ไม่กล้ากินมันแหลม
บ่ได้ไปกิน ทุบแต่ไอ้เป็นอันนั้นนะ
แห้งปัง
คนมากินปู ตรงนี้แหละแห้งปากบ่แห้งปากอันนั้นคือคนมักคนก็บ่มักมันบ่แห้งเลย อืม พี่น้อง
อืม
ผมอยากบอกว่า มันสุดยอดเลย
อืม หวานมาก
เนี่ย ปูสดๆพี่น้อง
แล้วมาเจอกับน้ำปลาร้านัวๆโคตรเข้ากัน
อืมมันแซ่บ
อืมจับ
อืมเอามานี่เอาเอาคนละอันนะเนี่ย อันอันอันนี้อร่อยอันนี้อันนี้อร่อยกว่า <laughs> คนละอันเอาไหม
คนละอันวะ
ผมไม่รู้นะมันอาจจะอร่อยเหมือนกันแต่ว่าผมชอบมากอันนี้นะ <laughs> คือกินแต่กล้ามแท้ว่ะคือเลี้ยวเบิ่งมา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  ทีเดียวมันเสียบ
เนื้อมันเยอะปกติไม่ค่อยกินกล้ามกันเนาะ
ถ้าถ้าเจอปูไม่สดมันจะไม่ออกมาแบบนี้เลย
อืม หืม
อืม
เอาแซ่บ
แล้วก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
นี่พี่น้อง
แต่อันนั้นอร่อยกว่า
อืม
<laughs>
มันหวานหวานเลยพี่น้อง
ว่า
มันหวาน
อืม
เนื้อกล้ามปูจะหวานกว่าเนื้ออกอกมันเลยพี่น้อง
ใช่ชิ้นนั้นนะอร่อยกว่า
อืม กินแล้ว
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะมื้อนี้ก็กินเหลาทะเลให้พี่น้องเบิ่งนะคะแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
ได้ปูเนื้อมาเลยค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเอามาฟรีซนะคะฟรีซให้มันเย็นแล้วก็อ่าน็อกมันนั่นแหละค่ะทุกคนน็อกมันแล้วก็ฟรีซให้มันเย็นเนาะแล้วก็ค่อยเอาออกมาทำอาหารนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ